เอาละครับขอสวัสดีทุกคนเลยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft Lucky Block เหมือนเดิมนะครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่กับเพื่อนหนึ่งคนนะ เออรอบนี้เรามาเล่นกันเป็นทีมแล้วนะครับผม จัดไป นะ แล้วก็ทุบกันเลยนี่ อันนี้คือได้อะไร เอ้าทำไมไม่ได้เมื่อกี้ ได้ไก่ เดี๋ยวนี้ <laughs> เอาไก่มาเพื่อ โชคดีเหลือเกินให้ตายเถอะ ฮะ เมื่อกี้ไก่โดนฆ่าแล้วเดี๋ยวนี้ โอเค เดี๋ยวผมก็ต้องนี่ก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็ อย่างนี้แล้วกันครับ นะแล้วก็ทำดาบครับ คิดว่า โอเคมีหมาป่าหนึ่งตัว แล้วก็ฟาร์มอาหารก่อนครับ เราต้องมีอาหารนะทุกคนครับ สี่บล็อกข้าวน่าจะเพียงพอนะสำหรับอาหารของเรานะครับผม โอเคเจ้าครับอ่าไปคราฟของกัน โอเค เร็ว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 ฟาร์มมาดิฟาร์มมาดิ ฟาร์มมาฟาร์มมานะครับ อันนี้ปิดไปได้ไหมเออมันเคืองนะครับ โอเค เรียบร้อยจะได้ดาบแล้วทุกคน โอเคได้ดาบแล้วครับเจ้าครับ นี่คืออะไรอ่ะใส่เข้าไปเอาวิ่งเร็วแล้วกันโอเคสักหน่อย speed จะมาใช่ไหมฮะ ฮึบอ้าวเดี๋ยวกางเกงผมมีแล้วนี่หว่า โอเคทิ้งไป โอเคเพื่อน เพื่อนต่อไปได้ไหมเพื่อน shotgun bow ธนู shotgun ยิงไปโอ้โหโคตรกระจาย <laughs> กระจายโคตร โอเคเพื่อนจะต่อไปใช่ไหมเพื่อนสวยเพื่อนเดี๋ยวเราดูตูดให้ เฮ้ยเฮ้ยมันกำลังมา นี่ยิงไป ยิงไปเฮ้ยชาร์จชาร์จธนูอยู่โอเคเพื่อนเข้าไปแล้วเฮ้ยไอ้นี่ยังไงยังไงยังไงเพื่อนยังไงสวยครับแตกครับผมเอาไปเพื่อน โอเคนะ โอเคเพื่อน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 เอาของไปนะ โอเคไปเลยให้เลยเราให้เลยเพื่อนมันไม่มีของดีอะไรสักอย่างเลย โอเคครับโอ้โหหัวใจอุ้ยบล็อกทองอุ้ยมีแอปเปิลนะถ้าเกิดมีบล็อกทองก็สามารถทำให้นั่นได้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อแอปเปิลบล็อกทองสามารถทำให้นั่นได้อู้เพื่อนเรารู้สึกจะเล่นเป็นนะฮะเป็นปะเนี่ยคนนี้เป็นปะเนี่ยเป็นนะครับเป็นนะครับผม คนนี้เป็นนะครับผม โอเคยังไงครับยังไงครับโหพี่แกมาดักฝั่งนี้เลยนะผมก็ฟาร์มดิครับรออะไร นี่ครับ นี่ครับโอ้ถ้ามันจะได้ดีขนาดนี้นะ นะฟาร์มก่อนนะเพื่อนนะ ฟาร์มก่อนนะเพื่อนนะ ฟาร์มก่อนเพื่อน <laughs> กิฟมี อ่าไปไปเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วอือหือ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 ใส่ใส่เลยใส่เลยจังหวะนี้โอเคสวยโอเคสวยฆ่ามันโอเคสวย โอ้โห เพื่อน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 นาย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 เอาไปเลยนายเอาไปเลย อยากได้อะไรเอาไปเลยเพื่อนเออเออเอาไปเลยเอาไปเลย <laughs> เอาไปเลยเพื่อน เมื่อกี้มันบอกให้ผมแบบให้เพชรมันนะฮะเออนายนายนายไม่เอาเพชรแล้วใช่ไหมเออไม่เอาเพชรแล้วนะเออโอเคนะ โอเคผมฟาร์มเพชรเลยครับจังหวะนี้ โอเคได้หกก้อนโอ้โหหกก้อนเองเหรอ มีเพชรอีกไหมเนี่ยไม่มีแล้วนะ โอเคกินก่อนครับเรียบร้อยแล้วจากนั้นไปฟาร์มบล็อกทองกันบล็อกทองผมจำได้เป็นตรงนี้สวยครับ โอเคบล็อกทองครับบล็อกทองอีกอันหนึ่งครับโหทำน็อตแอปเปิลเลยได้ไหมเนี่ยบล็อกทองเยอะจัด นี่คืออะไร เค้ก เค้กรวย เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> เฮ้ย เค้กธรรมดานี่แหละ นะครับ โอเค นี่เป็นเกราะนะฮะ ก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปดิ เออ แล้วเลือก speed กดโอเคครับ สวยครับ จะได้วิ่งเร็วกันครับ โอ้โห เพื่อนเราโหดสัตว์รัสเซียนะ ยิงเกราะเพชรครับ โอ้โห โหดเกินไปแล้วเพื่อน โอ้โห เหลือเหลือไอ้หมอนั่นคนเดียวนะทุกคนครับ เหลือหมอนั่นคนเดียวแล้วครับ โอเค มีระเบิด potato ระเบิดมันฝรั่งขว้างระเบิดไปแล้ว ยิงไป ชุ่มยิงไป อ่า อันนี้อะไร automatic bow เอ้ย เอามาดีกว่า automatic ผมชอบ โอ้โห เพื่อน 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 เพื่อนในบุกเลยเหรอเพื่อน โอ้โห ของจริง ของจริงว่ะคนนี้ ของจริง เดี๋ยวนะ ของจริงว่ะ โอ้โห เพื่อนเราแม่งขึ้นไปบนนู้นแล้วครับ เพื่อนเราแม่งขึ้นไปแล้วครับ เราเอาไงดีครับ เดี๋ยวเพื่อนบวกเราค่อยเราเราค่อยตามนะฮะ หูอยากครับ แอปเปิลทองก่อนนะเพื่อนได้ไหม ขอครับแอปเปิลทองก่อนได้ปะเพื่อนแม่งเล่นโหดนะคนนี้ครับ เพื่อนแม่งเล่นหกจักนะครับผม โอเค พร้อมบวกได้ตลอดนะ ไปเข้าเลยแล้วกันครับ นี่ยิงมันเลยยาสปินยาชิบะบานี่ยิงเลย นี่นี่ตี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 ไม่โดนหรอกไม่โดนไม่โดนฉันหรอกเออเออเจ็บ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 เฮ้ยมันจะตายแล้วถ้ามันวิ่งหนีมันจะตายแล้วครับมันจะตายแล้ว ยิงมันปุ๊บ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 นี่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 โอ้โหโอ้โหนี่นี่นี่เลยแล้วกัน นี่เลยแล้วกันนี่เลยโอ้โหโดนตีไปสองดอกครับอย่าว่าจะไม่เจ็บครับระยะนี้มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วเพื่อน เพื่อนลุมกระทืบมันโอ้ชนะแล้วเพื่อนเราโดดลงไปตายกับมัน <laughs> ยังรอเพื่อนยังรอ เออเราไม่โดดลงไปตายด้วยหรอกเออมันพูดเล่นไปไปแล้วเหมือนกันเว้ย โอเคครับเรามาต่อกันใน map นี้กันนะฮะโอ้โหมีเครื่องบิน เอฟ สิบหก ด้วยเดี๋ยวนะโอ้โห map ค่ายทหารปะเนี่ยอุ้ยหวัดดีตีฟหวัดดีไป ยาวไปโอ้โหอันนี้รู้สึกว่าจะเป็น map สิบคนเลยนะครับผมจัดไปครับอุ้ยนี่รถถังปะเนี่ยโอ้โหรถถังรถถังของของลุงนะฮะ <laughs> รถถังของลุงเออไม่ไม่กล้าเอ่ยชื่อเล่นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะซวยนะเดี๋ยวจะซวย <laughs> เออมาโอ้โหได้ระเบิดมาด้วยแจ๋วครับแจ๋วโอ้โหทางนั้นมันก็เอาเหมือนกันว่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอันนี้ปิดได้ไหมเออผมเครื่องว่ะอ่าต่อเลยโอ้โห map สิบคนนะฮะอันนี้แบบ map โคตรใหญ่บอกตรงๆอุ้ยจะตกไหมเนี่ยไม่ตกนะโอ้ทีมโอ้อีกทีมนึงน่าจะอยู่ด้านนู้นนะฮะโอ้เก็บระเบิดมาโอ้ใครได้ระเบิดเราไม่เอาวะเนี่ยของดีของเด็ดนะเนี่ยนายยืนนิ่งทำไมเล่นดิอ้าวรถถังรถถังของลุงนะฮะรถถังของลุง <laughs> โอเคเครื่องครัวเครื่องใช้นะครับผมที่ได้มาอ๋อนี่เป็นฐาน ฐานทัพ โอเค นี่คือจะเป็นอะไรเอ่ย อ่าธนูธนูอะไรเอ่ยธนู shotgun โอ้ยเอาทิ้งไป <laughs> ของกากเออธนู shotgun เอามาทำไมนะครับ กากเกินอะไรแบบนี้ นี่โอ้โหของเครื่องครัวเครื่องใช้แล้วครับ นี่ก็อุ้ยดาบ อันนี้ดาบ ดาบใช่ครับดาบ ไม่มีอะไรยกเว้นดาบนึกว่าจะเป็น sharpness สามปะโถเอ้ย โอเคอุ้ยดาบเพชรใช่ไหมนั่น โอเค ผมขอดาบเพชรก่อนแล้วกันเอาไอ้นั่นเอานู่นโอเคขึ้นไปเลยแล้วกัน ฮึบมาข้างบนนี้โอ้โห lucky block สองกล่องเลยครับผม สวยครับโอ้ได้น้องหมาครับได้ระเบิดครับระเบิดเก็บมาเด เออผมมีระเบิดโอ้โห ที เอ็น ที สามลูกอะครับทุกคนแบบแหลมจริงๆนะ โอเค แล้วก็โอ้โหอาหารเดี๋ยวดิฉันต้องการอาหารมากณจุดจุดนี้ โอเคขออาหาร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 หน่อยครับ โอเคได้อาหารมาแล้วนะฮะ โอ้โหผมยังไม่มีเกาะไม่มีอะไรเลย โอเคกินแตงโมแล้วก็ไปสู้รบกับฐานทัพตรงนั้นไปยาวไปยาวไปทุกคนโอ้โหกินกว่าจะอิ่มเดี๋ยวนะ โอเควิ่งไปเลยแล้วกันกินกว่าจะอิ่มครับเขาใส่กันรัวๆแล้วนะฮะด้านนั้น โอเคโอ้โหมีทีมเราแตกด้วยนะครับผม ก็มีโต๊ะคราฟไหมว่าแถวนี้โอเคเจอโต๊ะคราฟพอดีตรงนั้นไปเดี๋ยวผมไปคราฟของก่อนแล้วกันใครล่องหนตรงนั้นวะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคครับมาใส่เกาะสวยครับมันมาแล้วนี่นี่ยังไงยังไงยังไงไอ้นี่ไอ้นี่ยังไงอูแตกครับผมสวยครับอูแตกครับ โอเคยังไงมีใครเอาอีกไหมเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่เอาไอ้นี่เอามันจะเอาคว้างระเบิดไปสามดอกสามหนุ่มสามมุมระเบิด ที เอ็น ที ตูมระเบิดเป็นโกโก้คันครับผม โอ้โหโอ้โหไอ้นั่นมันไล่ฆ่าเพื่อนเราตามมันไปตามไปกระซวกมันเพี้ยน ไปตามไปตามไปมันมาคนเดียวเออมาคนเดียวอย่าทำเป็นไส้น้อง โอเคไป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  โอ้มันมาคนเดียวครับรู้สึกมันจะวิ่งอ้อมนะฮะมันขึ้นไปบนรถถังแล้วครับรถถังของคุณลุงนะฮะเออเออเป็นยังไงบ้างฆ่ากันแตกไหม โอเคอู้มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นไอ้มันสู้เราไม่ได้หรอกเพื่อนมันมาคนเดียวเออฆ่ามันไล่ฆ่ามัน kill him kill him my friend นี่นี่ยังไงล่ะว้าวสุดยอดไปเลยเยี่ยมไปเลยครับ เยี่ยมไปเลยครับเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย เอาให้ของเพื่อนไม่เอาของด้วยเพื่อนไล่บวกอย่างเดียวนะฮะ โอเคไปเพื่อนไป อ่ะกินกินก่อนกินก่อนโอ้มันเหลือคนเดียวเองเอ้ยมันเหลือคนเดียวเองอ่ะ อยู่ไหนวะมันเหลือคนเดียวเองอ่ะ เหลือคนเดียวเองอ่ะ อยู่ตรงไหนวะน่าจะวิ่งไล่บวกกันอยู่ด้านนู้นนะฮะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปวิ่งไล่บวกมันด้วยกันเลยโอ้นั่นไงฆ่าได้เรียบร้อยแล้วครับ easy โอ้ชนะครับชนะโอ้โหแบบมีพลุออกมาจากหัวไอ้นี่มีไข่ออกมาจากหัวนะฮะโอเคครับทุกคนเรามาต่อกันใน map นี้นะฮะ map โซโล่เดี่ยวปิดท้ายกันหน่อยครับนะจัดไปโอ้โหได้ pickaxe ครับผมสวยครับ เจ้าเลยทีเดียวเชียว โอเคโอ้โหเครื่องครัวเครื่องใช้นะฮะ เยี่ยมครับโอ้นี้ได้อะไร อ๋อได้สะพานน้ำแข็งนะฮะ อืมไม้กระทาเสกสะพานน้ำแข็ง เจ้าครับ โอ้ได้แมวมาหนึ่งตัวนะทุกคนครับเจ้าไปเลย ชึบ เฮ้ยอย่าเพิ่งมานะเพื่อนอย่าเพิ่งมานะใจเย็นนะ เดี๋ยวผมขอคราฟของก่อนนะฮะ ชึบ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 ปั๊บปั๊บดีดานี่เรียบร้อย แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็อ่ะผมขอทำดาบหน่อยแล้วกันนะ เร็ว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 ขึ้นขึ้นมาแล้วก็ทำดาบครับ ปั๊บ ปั๊บทำไม้กระติกผมว่าผมเร็วรีบสุดแล้วนะเนี่ยฮะเออโอเค นะครับ ไปกันโอ้โหเกาะของใครไม่รู้แต่ที่รู้ๆ ไปกันเลยอุ้ย มีอะไรมีอะไรเอ่ยอ่ะตกไหมนั่นน่ะเออเรียบร้อยครับแตกหนึ่งครับผม <laughs> แตกหนึ่งนะฮะ เออเรียบร้อยครับ แตกไปแล้วนะฮะคนคนนั้น <laughs> คนคนนั้น เฮ้ยเสียงอะไรเสียงแมวเดินโอ้ตกใจหมดเลยนะครับผม โอเคทิ้งไปนี่ อ่ากินก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่มีบล็อกจะต่อไปตรงกลางเลยเว้ยเฮ้ย อันนี้ cooldown อีกกี่วิวะเนี่ยสิบแปดวิโอ้โหต้องรอ แป๊บนึงนะ โหมือขุดก็ขุดไม่ได้ครับ ไกลเกิน เดี๋ยวนะ โอเคต่อไปได้ไหม ลำบากลำบนมาก โหโดดไปได้ไหมครับดู ฮึบโอ้ได้อยู่โอ้เกือบตกตาย <laughs> เกือบตกตายนะฮะ ตายดิวะ โอเคปอแปะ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  นี่ครับสวยครับสวยครับผม พวกนี้ก็ทิ้งไปก็ได้นะเอานี้มานี่มาสวยครับ สวยครับสวยหรือซวยเนี่ยฮะตกลง <laughs> โอเค ผมขอฟาร์มก่อนนะ เจ้าครับ เจ้าครับอุ้ยไอเกาะเพชรมาเดี๋ยวนะ ผมขาดอะไรวะเนี่ย ผมขาดเกราะผมขาดหมวกรองเท้าโอเค มา เกราะ หมวก รองเท้าสวยครับมา จะมาก็มาเงยทีนี้ ใส่เกราะเลยใส่เกราะใส่เกราะใส่เกราะสวยครับแจ๋วครับมาจะมาก็มาเพี้ยนทีนี้ จะยังไงก็ว่ามาอ่ะเอาสลามไปกินก่อนเลย <laughs> สลามสลามตกมันตกตกมันตกมันตกตกไหมจะตกไหมจะตกไหม <laughs> เออ เฮ้ยเฮ้ยเจอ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 โจดเจอโจดนี่เจอโจดเจอโจดมากลางทำไมล่ะมากลางทำไม อยากโดนอยากได้อยากโดน อยากได้อยากโดนเหรอฮะโอเคโดดตกตายครับ เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาแตกไปดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชอะเชอะ อ้าวเหลือกี่คนเฮ้ยผมฆ่าเยอะสุดในแมปเว้ยผมฆ่าได้สามคนละ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำอะไรตรงนู้นใครยิงอะไรมาวะ ใจเย็นเย็นพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ยทำอะไรทำอะไรเธอเธอทำอะไรเธอทำอะไรไม่มีเกาะก็เสร็จพี่ดิครับ เสร็จพี่สิครับไม่มีเกาะสวยครับผมเยี่ยมไปเลยอีกคนนึงอยู่ไหนอ๋อตรงนั้นผมเห็นผมเห็นชื่อละผมเห็นชื่อละ เฮ้อเฮ้อเอออ้าวอยู่ตรงนี้เองเหรออ้าวอ้าวโดนโดนแมวผมกัดโดนแมวผมกัด โดนแมวกูกัดอ้าวอ้าวทำไงครับทำไงครับจะหนีไปไหนครับทีนี้ จะหนีไปไหนครับ สวกไปหนึ่งดอกโอ้โหอย่าว่าจะไม่เจ็บนะระยะนี้อย่าว่าจะไม่เจ็บครับทุกคนครับ นี่เอออ่าปล่อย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 ครับไปปล่อยครับไปเลือดน้อยเดี๋ยวเราเติมเลือดก่อน โอเคอันนี้ก็กันตกใช่ไหม เออเออหมากัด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 เออ พี่แกวิ่งไปไหนแล้ววะ เอ้ยอยู่ด้านบนนี่นี่เองเอ้ยทำอะไรอ้าวทำอะไรอ้าวโดนโดนลงไปตายเฮ้ย <laughs> เออเรียบร้อยนะครับผม easy easy good game ครับ good game โอเคครับก็คิดว่าคลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราต่อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วเจอกันครับเจอกันเจอกัน